สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทานอาหารเช้าตื่นมาเช้ามากเลยหน้าไม่ได้แต่งนะคะหน้าไม่ได้แต่ง ก็มาทานอาหารเช้า นี่คุณพ่อนั่งอยู่ตรงนู้นนี่มาทานอาหารเช้าก็ดูวิวสวยงามมากเลยค่ะ โอไฮโอโกไซมาหน้าไม่ได้แต่งไม่รู้เป็นยังไงมากก็ เป็นห้องส่วนตัวนะแล้วก็อาหารก็อยากให้รู้ว่าอาหารที่ทานอยู่เนี่ยเป็นแบบไหน ดูสิน่าทานมากเลย ก็ มีนะคะมี ถ่ายซะหน่อย วิว นี่ค่ะ ตอนเช้าอันนี้เต้าหู้นะ ก็มีเต้าหู้หนึ่งอย่าง แล้วก็มีผัก นะคะ ก็ มีข้าวมีปลามีซุปปุมีอะไรหลายๆอย่างนะคะพี่รันก็ อยากจะให้มาดู ว่า อาหารเล็กๆน้อยๆน่ะนะแล้วก็เราก็ลงคลิปให้ดูว่านี่ตอนนี้คืออาหารตอนเช้า น่าทานมากเลย ก็ แล้วก็มี ซุป มีซุปเห็นไหมคะเนี่ยซุป โอ้สวยมากเลยแหละค่ะ ก็ตื่นเช้ามาก็มาตื่นเช้ามาก็ต้องเข้ามาทานนะมาทานข้าวตอนเช้า ตื่นไวมากวันนี้ ครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ตื่นไวมากเพราะได้โอจัสเกะนะเนาะ วาซาบิ โอจัสเกะสกิจะไหนกันนาと一緒食べるだねถ้าเราไม่ชอบเป็นโอจัสเกะน่ะเราก็มากินแบบนี้แหละ ก็มีปลา มีปลานะคะมีปลามีอันเล็กๆก็พี่รันก็ รู้สึกหิวเนี่ย อาหารเขาอร่อยอ่ะ สุดยอดมากเลยแหละ ก็ ไม่ได้แต่งหน้าไม่รู้เป็นยังไงบ้าง อาบน้ำเสร็จก็มา แล้วก็ เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ ไม่เห็นหน้าพี่รันก็ลองดูว่าเรากิน เห็นไหมคะ แล้วนี้ไม่รู้จะได้ไปฟูจิซังหรือเปล่าคุณพ่อขาไม่ดีเดินไม่ได้ อายุมากอายุมากคุณพ่ออายุมากเลยอ่ะ ก็ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าฟูจิซังนะแต่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าฟูจิซัง เป็นแบบไหน เป็นอาหารมื้อเช้านะคะเป็นอาหารมื้อเช้าที่ สุดยอดก็มีไข่ อันนี้ก็มีปลา
しらす。
อาหารสุขภาพทั้งนั้นเลย อร่อย อันนี้ก็เป็นผัก เป็นผักนะคะ เป็นผัก อร่อยมากเลย ก็คิดว่าจะลงคลิปนะคะ เอาทำลงคลิปนะลงคลิป สั้นๆ 5 นาที 8 นาทีนะ บรรยากาศข้างนอกก็โอเค ก็เห็นคุณพ่อ รอบห้องก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็รอบห้องที่นั่งทานกันก็เป็นแบบนี้ เป็นห้องโอใหญ่โถ เราสามารถที่ อันนี้เป็นชั้นสอง เมื่อคืนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นสอง ก็ นานๆนะคะ นานๆก็มาเที่ยวกับคุณพ่อทีก็พาคุณพ่อมาเที่ยวนะคะ นานๆก็พาคุณพ่อมาเที่ยว ก็ ทานเนี่ย นี่เป็นอาหารเช้า これ海苔海苔 อันนี้คือไข่ปลา มันสามารถทำให้เราอิ่มได้อ่ะ แล้วก็สุดยอดมากเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยคลิป ก็คงไม่ถึง 8 นาทีมันก็จะยาวไป ก็ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกครั้งที่ลงคลิปก็มาช่วยดูให้พี่รันกำลังใจพี่รันนะคะ ก็เราจะจับมือกัน ไปต่อไปนะคะต่อไปนี่หน้าไม่แต่งหน้าไม่แต่งค่ะไม่รู้ <laughs> ตื่นมาก็อาบน้ำก็มาเลยนะคะก็หิวก็หิวเหมือนกันแหละค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยก็ คือนี่คืออาหารเช้าเนี่ยค่ะบรรยากาศอาหารเช้าก็ขอจบโดยคลิปขอจบแค่นี้ก่อนนะคะโดยคลิปที่ กับข้าวที่สุดยอดสุดอลังการอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเลื่อนมาหน่อยนึง ให้มาเห็นว่า นี่คืออาหารเช้า มื้อเช้า ที่พี่รันทานอยู่ โอเคไหมคะ โอเคไหมขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายจ้า